ถ่ายใหม่และถ่ายเก่า ไป
ฉันก็เลยไม่ได้ใส่ถุงมือเลยสิทีนี้
บอก
ช่างมัน
ของมันก็
ตอนนี้ใส่ถุงมือแล้วถอดออกนะ
แต่ตอนนี้ไม่เป็นไรไง
ทำกุ้ยช่าย
ว่ารู้มาตรงนั้นไม่สนใจไง
ทำขนมกุ้ยช่ายค่ะ ไปทำงานได้แล้วคุณปังปอน
เหรอจ๊ะ เพิ่ง7 โมงเองเหรอ ไปกินข้าวน้ำหมอแกดีกว่าใช่ไหม
ฉันจะทำกุ้ยช่ายขนมกุ้ยช่ายไปลองดูตลาดนัดวันแรก
ไม่เป็นคนไปถามยังเนี่ยแม่
วันนี้ ยัง
แล้วไปก็จับจองที่ได้เลยกันเถอะ
ก็มันตรงไหนว่างก็ลงไปเลย ถึงไปถามเขาเขาจะจัดเขาจะไปถามให้เหรอ เขาจะเป็นธุระให้เหรอ ที่ไหนว่างก็ลงไปเลยเขาก็มาเก็บตังค์แค่นั้นแหละ ที่คนที่จัด คนที่เขาจัดตลาดนัดอ่ะ แค่นี้10 บาทแค่นั้นแหละ ขายแค่นี้วันละ10 บาทแค่นั้นแหละ เดี๋ยวก็รู้ ทีนี้ก็จะ
อะไรยังไงขายแบบไม่เดือนเท่าไหร่
ตำพริกไทย พริกไทยป่น ประมาณ1 ช้อนโต๊ะ อันนี้คือกุ้ยช่าย1 กิโล 1 กิโล เดี๋ยวโขลกพริกไทยใส่ทีหลังใส่เครื่องนี้ก่อน น้ำตาลทราย 1 2 3 4 5 5 ช้อนโต๊ะเกลือ 1 ช้อน เกลือ1ช้อน น้ำมันกับน้ำตาลจะเท่ากัน น้ำตาล5น้ำมันก็5ลด นี้ก็เหลือพริกไทย พริกไทยก่อน
จะได้
นี่คือพริกไทยป่น
เป็นอย่างนี้เนาะใส่ ทำเป็นจริง
ทีนี้ก็คลุกเคล้าใส่กัน เกลือน้ำมันน้ำตาลพริกไทย
ทำนี้เนาะ ปิดกุศล สิยังไงทำไปนำส่วนหนึ่งหรือทำที่นู่นอย่างเดียว
ก็นึ่งไปให้เสร็จก่อน
ต้องทำไปนำแบบนี้
ต้องนึ่งไปทำ
โอ้ไปทอดที่นู่นอย่างเดียว
ต้องนึ่งมันไม่แข็งตัวง่ายนะ นี่บ่าย 2จะทำให้เสร็จนึ่งเสร็จก็ต้องนึ่งค่ะ
ก็ใช่ไง แต่ว่าทอดนะสุกง่ายอยู่
นึ่ง
อยู่ที่ว่าจะเอากรอบไม่กรอบว่ากันเถอะ
ทอดไปถาดหนึ่งก่อนทอดไป
เออมันต้อง
สัก
สโลว์ไปเตรียมถึงก่อนแล้ว
15ก่อน14 15ก่อน
สโลว์ก่อน
ปราศจากชูรสนะคะไม่มีชูรส ไม่มีชูรส
ไม่ใส่เหรอ
ไม่ใส่แต่เกลือน้ำตาลพริกไทย น้ำมันพืช
ประมาณนี้นะ
ก็ถ้า ไม่ใช่ นิ่มแล้วก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวไปผสมแป้ง <laughs> ลืมใส่เบกกิ้งโซดา เบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนโต๊ะ ช้อนแกง เมื่อกี้ลืมอุ๊ยโอ้ย เยอะเกินแล้ว <laughs> เมื่อกี้ลืมใส่ให้ดู ลืมใส่ที่หลังก็ได้ ดีว่ายังไม่ไปนึ่ง ลืมใส่เบกกิ้งโซดา ของพวกนี้เอามาจากสกลนครทั้งนั้นแหละ เมื่อก่อนอยู่ขายอยู่สกลนคร ของก็ไปเก็บเอามา จากสกลนคร ค่ะ พักไว้ก่อน ผสมแป้งก่อนค่ะ นวดแป้งก่อน เอาคนละถุงดีกว่า นี่จะผสมแป้งให้ดู แป้งข้าวเจ้า หนึ่ง ขยายพัดลม สอง สาม สี่ ห้า ไม่ถึงหกไปหาอีกก่อน ไปหามาอีกก่อน โอ้โห โอ้โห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  หกถ้วยนี่ประมาณโลครึ่งนะนี่ แป้งข้าวเจ้านี่มันจะโลครึ่งละหกถ้วย แล้วแต่เราจะเอาอะไรตวง มีหกถ้วย อันนี้แป้งมันนะคะ อ้าวพอดีพอดีจัง ครึ่งโลได้2ถ้วยเลย รู้แล้วว่าครึ่งโลมันได้2ถ้วย ถ้าโลครึ่งมันต้องได้6ถ้วย แล้วเราก็จะเอามาใส่อีก1ถุง ปุ๊บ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  ได้4ถาดไม่เต็มนะวันนี้8ถาดเลย ได้กี่ถุง อันนี้4ถาด แป้งมันอีก1แป้งมัน4โอ้ย แป้งมัน4แป้งข้าวเจ้า3 11 6 6ด้วย เอาไม้พายก่อน เอาไม้พายนะคะ วันนั้นกวนเอามัน ไม่ลวกเอาดีกว่า ผสมก่อนแล้วเอาไปกวน เหมือนว่าจะ ไม่เหมาะ อันนี้เรา ใส่น้ำร้อนลงไปผสมเลยนวดเลย เราผสมแป้งก่อนแล้วก็เอาไปกวนอย่างนั้นก็ได้ โซซีเดินโซเซ คนไปนวดให้มันเหนียวเหนิบให้มันย้วย โอ้ย เมื่อย ชั่วโมงหนึ่ง เหมือนกันเลย กับกวนลอดช่องกับ กวนเปียกปูน แป้งก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ ถ้าเรามีเครื่องมือเครื่องตีแป้งเนาะ จะเนียน เยอะไปแป้งเยอะไปเยอะก็เอาผักมาใส่อีกนะ โอเคค่ะ แล้วเราก็เอาถาดมาใส่ไปนึ่ง เป็นอันจบขั้นตอนแรก